สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอภิญญา ขวัญประดับ ชื่อเล่นชื่อออม ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวรพัฒน์อยู่ชั้นป.2/3 ค่ะ วันนี้หนูจะมาประกวดผลงาน ภายใต้หัวข้อมาเรียนอย่างมั่นใจปลอดภัยไร้โควิด-19 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 1. Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร อย่างเช่นการเล่นแบดค่ะ เป็นกีฬาที่อยากทำ 2. Mask wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน เยี่ยม 3. Hand washing ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำนาน 20 วินาที ข้อมือ ซอกเล็บ เยี่ยม หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ 4. Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิปกติ 5. Reducing ลดการแออัด ลดการรวมกลุ่มของคนจำนวนมาก ไม่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นตลาดค่ะ ตอนเวลาคนเยอะๆห้ามเข้าไปนะคะ ขอบคุณค่ะ 6. Cleaning ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วม สะอาดแล้วค่ะ มาตรการของโรงเรียนวรพัฒน์ทำให้หนูมาเรียนที่โรงเรียนอย่างมั่นใจไร้โควิด-19 แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย